เคยเป็นกันไหมครับ อยู่ดีๆ ก็รู้สึกหงุดหงิด ไม่พอใจ หรือแบบเป็นทุกข์ขึ้นมาซะอย่างนั้น ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรร้ายแรงเลยนะ วันนี้แหละครับ เราจะมาลองขุดลึกลงไปถึงรากของความรู้สึกเหล่านี้กัน
ลองคิดตามกันดูนะครับ เวลาที่เราโกรธใครสักคนแบบสุดๆ หรือว่าอยากได้อะไรมากๆ จนทนไม่ไหว หรือยึดติดกับความคิดบางอย่าง เคยหยุดถามตัวเองไหมครับว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับใจของเรากันแน่ คำถามที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ โอเคครับ งั้นเรามาลองผ่าตัดความรู้สึกพวกนี้กันดูทีละส่วนเลยดีกว่า มองมันเหมือนเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในใจเราเนี่ยแหละ ไม่ใช่แค่คำศัพท์ยากๆที่อยู่ในตำรา
มาเริ่มกันที่ไฟกองแรกเลย กองที่ร้อนแรงที่สุด และน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดด้วยนะครับ นั่นก็คือความโกรธนั่นเองครับ
คือความโกรธเนี่ยมันเหมือนไฟลามทุ่งจริง ๆ นะครับ มันเริ่มจากแค่ความรู้สึกร้อนๆวูบวาบในใจ แล้วแป๊บเดียว มันก็ลามออกมาเป็นคำพูดที่เชือดเฉือน เป็นการกระทำที่ทำร้ายคนอื่น แต่รู้ไหมครับว่าสุดท้ายแล้ว คนที่เจ็บที่สุดกลับเป็นตัวเราเองที่ต้องมานั่งเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปทีหลัง
พูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าเราจะโกรธเรื่องอะไรก็ตามนะ สุดท้ายปลายทางของมันก็คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับทั้งกายและใจของเราเองเสมอเลย ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้จริง ๆ ครับ
เอาละครับ จากไฟแห่งความโกรธ เรามาต่อกันที่ไฟกองที่2นั่นก็คือ ความโลภหรือถ้าจะพูดให้เห็นภาพก็คือ ความอยากที่มันไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเอง
ความโลภนี่มันเหมือนเกมที่เราไม่มีวันชนะเลยจริง ๆ นะครับ คือพอมีของอยู่ในมือก็กลัวว่าจะเสียมันไป พอไม่มีก็ทุกข์ร้อนรนเพราะอยากจะได้ มันเป็นวงจรของความกังวลที่หมุนไปไม่สิ้นสุดเลย แล้วที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ บางทีมันผลักดันให้เรายอมทำร้ายคนอื่น เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
มันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งมากๆเลยนะครับ คือยิ่งเราพยายามหามาเติมให้มันเต็มเท่าไหร่ ใจของเรากลับยิ่งรู้สึกว่างเปล่า แล้วก็เป็นทุกข์มากขึ้นเท่านั้นเอง
และแล้วก็มาถึงไฟกองสุดท้าย ความหลงครับ ตัวนี้อาจจะดูซับซ้อนที่สุดนะ แต่เชื่อไหมครับว่า จริง ๆ แล้วมันคือต้นตอคือรากของไฟอีกสองกองที่เราเพิ่งพูดถึงกันไปเลย ความหลงเนี่ยมันก็คือการมองโลกแบบเบลอๆ ไม่ชัดเจนครับ เราอาจจะเห็นเรื่องที่ผิดกลายเป็นเรื่องที่ถูก หรือไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน คิดว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไป และที่สำคัญที่สุดเลย คือการคิดว่ามันมีตัวเรา มีของของเราจริง ๆ ทั้งๆที่มันก็แค่สิ่งสมมุติชั่วคราวเท่านั้นเอง ความคิดแบบนี้แหละครับ ที่มันขังเราเอาไว้ในวงจรเดิมๆ ไม่ให้ไปไหน ผลลัพธ์สุดท้ายของความหลงก็คือ เราจะใช้ชีวิตไปเหมือนกับคนตาบอดที่กำลังคลำทางอยู่นะครับ คือจมดิ่งลงไปในความไม่รู้ มองไม่เห็นเลยว่าอะไรเป็นอะไรกันแน่ เอาละครับ ทีนี้พอเรารู้จักหน้าตาของไฟทั้ง 3 กองนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วพอเอามันมารวมกันทั้งหมดเนี่ย เราจะเรียกมันว่าอะไร
ใช่แล้วครับ ทั้งความโกรธ ความโลภ และความหลง เมื่อมารวมตัวกัน มันมีชื่อเรียกรวมๆว่ากิเลส และนี่แหละครับ คือตัวการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความทุกข์แทบจะทั้งหมดในชีวิตของเราเลย
อือหือ ภาพนี้สรุปได้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยนะครับ ใจของเราถูกไฟของความโกรธแผดเผา ถูกแรงดึงของความโลภลากไป และถูกเชือกของความหลงมัดเอาไว้ โห พอเห็นภาพแบบนี้แล้วรู้สึกอึดอัดแทนใจของเราเลยใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นกิเลสเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่มันคือสิ่งที่คอยครอบงำ คอยควบคุมเราอยู่แทบจะทุกวันเลย และตราบใดที่เรายังไม่รู้จักหน้าตาที่แท้จริงของมัน เราก็จะตกเป็นทาสของมันไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
พอเรารู้จักหน้าตาของปัญหาแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็ตามมาเลยครับ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงดีล่ะ เอาละครับ ในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะมาลองหาทางออกไปพร้อมๆกัน
และคำตอบก็อยู่ตรงนี้เองครับ ทางออกมันไม่ใช่การไปต่อสู้ฟาดฟันกับมันนะ แต่คือการเห็นมันตามความเป็นจริง แค่เรารู้ทัน มองเห็นอารมณ์พวกนี้อย่างที่มันเป็น โดยไม่ต้องไปตัดสินอะไร นั่นแหละครับ คือกุญแจดอกแรกที่จะเริ่มปลดล็อกใจของเราให้เป็นอิสระ และสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามนี้ ให้เราได้กลับไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อทางออกมันก็คือการมองเห็นความจริงง่าย ๆ แค่นี้เอง แล้วอะไรกันละที่มันยังคอยผูกมัดเราไว้ ที่มันยังคอยบังตาเราอยู่ ไม่ให้เราเห็นความจริงนั้น